วิธีการตั้งค่า Cruise Control ของตัว Serena C28 e-Power นะครับ การใช้งาน Cruise Control เนี่ยจะคล้ายๆกับนิสสันเกือบทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ โดยอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยนะครับ วิธีการตั้งค่าครับ ให้เราหลังจากเราขับเคลื่อนไปแล้วนะครับ เราสามารถกดปุ่มเปิดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งหน้าจอจะขึ้นมานะครับ เตรียมให้ล็อกความเร็วได้นะครับ ปิดเปิดนะครับ จะขึ้นแบบนี้ ซึ่งสังเกตที่ตัวนี้เป็นหลักนะครับ เวลาที่เราตั้งความเร็วแล้วเนี่ย ตัวเลขความเร็วที่วิ่งอยู่จะล็อกที่ตรงด้านนี้เลยนะครับ ให้เราเปิดแล้วนะครับ ให้เราขับถึงความเร็วที่เราต้องการครับ ความเร็วเริ่มต้นที่เริ่มเซตความเร็วได้ก็ประมาณสัก 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถึงประมาณ 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณนะครับ เมื่อเราเหยียบยกตัวอย่างที่เราเหยียบไปที่ 80 นะครับ ให้เรากดปุ่มเซตค้างไว้นะครับ ขออภัยดันเซตลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ ตัวหน้าจอจะไปขึ้นความเร็วนะขณะนั้นแล้วก็ล็อกเป็นสีเขียวเลยนะครับ สมมติขับอยู่ที่ 90 นะครับ เราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ โดยขณะที่เราขับขี่นะครับ เราสามารถเพิ่มหรือลดความเร็วได้โดยการบวกหรือลบดันขึ้น หรือกดลงมาข้างล่างได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการแปรเปลี่ยนความเร็วให้นะครับ และถ้าเกิดในกรณีมีรถคันหน้านะครับ รถคันหน้าชะลอตัวความเร็วต่ำกว่าที่เราตั้งไว้ สมมุติเราขับ 90 คันหน้าเขาวิ่งอยู่ 80 แล้วเราขับตามเขาเนี่ยสักพักความเร็วเราจะลดลงตามคันหน้านะครับ จนกว่าคันหน้าจะหลบออกไปหรือพ้นจากหน้าเราไปความเร็วจะขึ้นกลับไปที่ 90 ที่เราตั้งค่าเหมือนเดิม ส่วนระยะนะครับ เราสามารถตั้งระยะความห่างของรถได้เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็คือไกลนะครับ กลางใกล้นะครับ ตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าได้ด้วยก็คือ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นั่นเอง และนี่ก็คือในส่วนของตัว Cruise Control สำหรับตัว Serena e-Power C28 ในการตั้งค่า Cruise Control นั่นเองครับ